สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงเนาะครับ FC บ่ได้ติดตามไปฝาก FC กันหลายงวดครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่ามีโชคครับเพิ่นถือเลข44ว่าซั่นครับเนาะงวดนี้ฝันดีอีกครับ FC มีปู่มาหาครับปู่นี่เหาะลงมาจากฟ้าครับ FC ใส่ชุดขาวแขนลูกประคำบักใหญ่ครับมาเขียนเลขใส่หน้าผากตัวแดงจึงครึ่งครับเขียนเลขใส่หน้าผากตัวแดงจึงครึ่งครับสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะวันที่16นี่ครับพ่อแดงนั่งถ่ายอยู่กกขามต้นขามนี่แหละครับ FC เดี๋ยวสิพาไปสอบถามครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแดงครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ บ่ได้มาตามหลายงวดเนาะครับพ่อเทือง
แม่นครับผมมาก็บ่เจอกันจังซี่แหล้ว
มาบ่เห็นบ่เจอ
มาก็บ่เห็นให้ อันภรรยาเพิ่นไปตามหาก็บ่หาบ่เห็นว่าซั่น
ครับไป
แต่
มัน
ขุด
มื้อนี้
อยู่คน
กับปู
ดงห่วยนะครับ
โอ้อยู่คนละห้วย
ครับ
บ่ได้ไปห้วยเก่าที่ซั่นเวลาไปหาปลานี่
หาขุดกับปู
บ่ครับ
โอ
ถ้าเราผมไปหาอยู่ห้วยเก่าเราก็ต้องเห็นผม
้
ครับ
เพราะว่าผมนั่งอยู่สะพาน
อืม
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมไปห้วยเทิงพุ่น
มันก็ต้องย้ายไปเรื่อยๆต้องย้ายไปเรื่อยๆเนาะเพื่อมันสิปลาสิกินเนาะ
ครับ เพราะว่าห้
ครับ
วยเทิงมัน หมานนะครับ
ปลาหลายบ่ครับ
ครับผม
ว่าจังไดก็งวดก่อนได้ซีๆสมมุติคือจังว่าคือบ่มาคือว่าซั่นคือจังลงรถมาได้ยินถามเลย
อัน ซีซีครับ
โอ้
ครับอัน
เสียดายเด้เนาะ
นี่ล่ะครับ
อืม
บัดนี้เพิ่น ปู่ผมมา
งวดนี้บ่ครับ
ครับงวดนี้ล่ะ
โอ้งวดวันที่16เนาะพ่อเทือง
แม่น16พฤศจิกา
ครับ
ปู่ผมมาใส่เสื้อขาว
ครับ
แขนอันดูประคำเต็มข้อ
อ้าถูก
ดูมีแตะดูกใหญ่เลย
อืม
ก่อนสิเมื่อเขียนใส่ลำผากให้ผมอย่างดี
เขียนใส่หน้าผากเลย
ครับ
เดี๋ยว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 น้ำเพิ่งน้ำเพิ่ง
เดี๋ยวจะเฝ้าเดี๋ยวให้ผมถามก่อนปู่นี่เป็นปู่อีหยังปู่ครูบาอาจารย์นี่บ่หรือว่าปู่
อันปู่ของ พ่อผมนะครับ
โอ้พ่อของพ่อ
ครับ
โอ้ก็เฮาก็เลยเอิ้นปู่แม่นอยู่เนาะ
ครับผม
นึกแต่ครูบาอาจารย์โอ้เพิ่นเคยมาหาอยู่บ่ครับผม
เพิ่นฮอตมาหาผมครับ
อ๋อเขามาหา
ครับ เพิ่นคือฮอดผม
เพิ่นว่า
ครับ หลานมาสั่นปู่คือฮอดมาหาเด้อว่าซั่น
ครับ โอ้
จังได๋ว่าซั่นปู่ก็ ไปอยู่พุ่นน่ะ สวรรค์พุ่นน่ะ
อื
บัดนี้ปู่ก็เลยเกิดฮอดก็เลยลงมาหา
ม
บัดนี้ก็เลยว่าจังได๋ล่ะปู่ว่าซั่นผมก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วว่าซั่น คือฮอดอยู่เนี่ยแต่อันปู่ตายไปพุ่น
เพิ่นเสียนานแล้วบ่ครับพ่อแดง
เขียนขึ้นบ้านนี่ครับ
บ่เพิ่นเสียนานหรือยังครับผมเพิ่นตายนานแล้วบ่ครับ
ปู่นี่บ่ เสียอันหลายปีแล้วครับ บัดนี้ก็มากับแต่พ่อผมแม่ผมนะครับ
อืม เพิ่นไปนี่จากโดนละบันซะ
ครับผม
อ๋อครับผมแต่ว่าก็บ่เคยฝันจักเทื่อ
บ่ครับ
เพิ่งเป็นขึ้นนี่ละ
ครับ
มาเขียนใส่หน้าผากให้บ่าวแอม
ครับผมพ่อเทือง ตัวเขียนสามตัวหรือสองตัวครับพ่อแดง
สองตัวครับ
เพิ่นเป็นอาจารย์ใหญ่สมมุติเพิ่นมีวิชาอาคมสมมุติคือแขนลูกประคำ
อันปู่ผมบอก
ครับผม
เพิ่นอัน แบบว่า เพิ่นก็เฮียนมุ่นมาแน่
โอ้มีมนต์มีคาถาคือกัน
ครับ
ครับ
แต่คนสมัยโบราณเนาะ
ครับผม
มันก็ สามารถสวดนั้นสวดนี้ได้
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดได้ทุกอย่างนะครับ
โอ้
สวดบ้านสวดมนต์อิหยังก็ได้เบิดนะครับ
ครับผม
ถึงว่าอยู่พ่อแดงมีวิชาอาคมไปนั่งเอาเลขในหม้องเข็ดหม้องขวางก็ได้มาครับพ่อเทือง
แต่ว่าบ้านนี้ผมสิไปป่าพี่ภาษาอยู่
สิไปป่าผีประสา
ครับ
อ้าวถ้าติดตามเนาะครับพ่อเทืองเนาะ
แม่นแม่นถ้าติดตามไว้
อืม
เพราะว่า
FC
อันครูบาผมเมื่อบ้านครูบาเพิ่นก็ถาม
ครับ
เป็นหยังจังบ่ไปบ้านจักเทื่อว่าซั่น
อืม
บ่ได้ไปแล้วว่าซั่น อัน น้องสาวเจ้ามาดึงขาข่อยบอก มาบอกเจ้าว่าซั่นให้เจ้าไปหาแน่ว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าผมว่า เออ มื้อใดว่างจังสิเมื่อว่าซั่นผมว่า
ครับ ครับ
น้องสาวพ่อแดงบ่ครับ
ครับ
เอาเพิ่นก็เสียคือกันบ่
เพิ่นผูกคอตายครับ
โอ
โอ้
้
มีแต่แนวแท้เนาะพ่อเทืองเนาะ
บัดนี้ผมก็เลยว่าเออผมสิเมื่ออยู่ดอกจักมื้ออยู่ดอกว่าซั่น
ครับผม
มาบัดนี้ ไผก็บ่อยู่ไผก็บ่อยู่บ้าน เดี๋ยวพาผมได้นั่งอยู่บ้านนี่
อืม
จังว่าโอ้ บัดนี้ มาคืนฝันบัดนี้เห็นบ้านปู่มาบอก
ครับ
ตบหัวพ่อ
โอ้
เขียนใส่น้ำผากให้พ่อ
เขียนใส่หน้าผากได้บ่
จบตึงงับอีกเออ
ครับ
ตัวไหนครับพ่อแดง
จำไว้ อันเพิ่นอันให้38ครับ
ให้38
เขียนใส่น้ำผากให้ผมมีดา38
ตัวแดงกี่เครื่องเลย
ครับ
อืม
ผมเลยว่า ปู่กูมาคือมาเฮ็ดคักแท้ว่าซั่น เอาสอสีมาเขียนใส่ให้อย่างดีพุ่นนี่
โอ้ปากกาสีเลย
สีแดง
ปากกาแดง
ครับ
สอเมจิก
ครับ ครับ
แดง บ่แม่นอันนั้นนะอาจารย์ใบอยู่ทั้งหลักกิโล
แม่นครับ
เพิ่นก็เลยมาเขียนใส่หน้าผากให้ผม
ครับ
อื
แดงจึงครึ่ง
ม
ผมก็เลยว่าอ่ะ เพิ่นเขียนหยังน้อว่าซั่นผมก็เลยว่า เอากระจกมาให้แหน่ว่าซั่น
โอ้
ความฝันนะครับ
ครับ
ครับ
อันก็เลยเพิ่นเอากระจกมา เขียนตัวแดงจึงครึ่งนี่38
38
ครับ
โอ้38 83ครับกันได้แล้วครับพ่อเทือง
ห้อยกลับแล้วเบิ่งในกระจกก็เป็น83ได้บ่แอม
แม่นครับผมแม่น
เบิ่งในกระจกก็เป็น 83ได้
ครับ ครับ
มันมี3ตัวพ่อแดง3ตัวบ่เขียนให้บ่เพิ่นเขียนให้แต่2 ตัวนั่นบ่
บ่ครับเพิ่นเขียนให้2ตัวครับ
ครับครับครับ
อายุพ่อแดงนี่หลายปานใดครับผม
56ครับ
56 ปีเอาเขียนให้ในอันแอดมิน
56ปี
ว่าบางคนเพิ่นสิถามอะนะ
อายุ ครับ ครับ
ครับ
อายุ56ปี มาเขียนให้ตัวแดงจึ้งคือว่าซั่นโอ้เป็นแต่สวรรค์เนาะครับท่านผู้ชม
จังว่าผมว่าที่ มาเห็น ว่าซองมันกระจกป่า เอาซอสีมาเขียนใส่หน้าผากให้ตัวนี่แดงจึงหึงว่า38
38เลย
ครับผม
แต่ว่างวดนี้พ่อแดงสิไปเอาอยู่ผีปราสาทอยู่แม่นบ่ครับ
ผมว่าสิไปอยู่ครับ
อ้าว
กดติดตามไปเด้อครับ FC
ครับ
เพื่อพ่อแดงไปเอาอยู่ผีปราสาท
ครับ
จะมาผีปราสาทนี่ได้กับผีไตโหงบ่หรือได้นำจังไดพ่อแดง
ครับน้องสาวครับ
โอ้ไปขอนำน้องสาว
น้องสาวกับพี่ไตหงนะครับ
กับผีไตโหงตัวเนาะผูกคอตายเนาะผูก
ครับครับครับผูกคอตาย
ผูกข้อตายพี่ไตหงนะครับ
คอเสียชีวิต
ครับครับ
เอาครับผมนะอ่ะ เพิ่นก็ให้แค่เลข2ตัวเนาะ
เบิ่งตัวเลข
ครับผม
ครับ
เอาพ่อแดงถือให้ FC เพิ่นแคปหน้าจอให้เบิ่งแหน่ครับผม
ครับผมตัวเลขของพ่อแดงครับครับผม FC ตัวเลขของพ่อแดงครับ ปูมาเขียนเลขใส่หน้าผากตัวแดงจึงคืงครับ FC เนาะเป็นตัวเลข3838ครับอายุพ่อแดงนี่56ปีครับ FC ก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับงวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2567นี่เนาะครับเนาะขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่1ครับ3883กลับกันนำครับมื้อนี้ครับ FC ยันเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ